โอ้โห โทรศัพท์หลุด ครับพี่น้องสวัสดีครับมาเบิ่งคุณแม่เพิ่นเตรียมของไปตลาดต่อเนาะ แม่เพิ่น มีแต่ผมกำลังต้มอีปูอยู่ ก็ตั้งหนึ่งอีปู หนึ่งไปขายเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเหลือก็บ่เอาเอาส่ำนี้
หนึ่งไปขายถุงละสี่สิบถุงเท่าบาทก็ถุงละสาม
แล้วจ้า
ถุงละยี่สิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ
หน้านี้ปูหลาย
อืม อีปูหลายก็
เออซุ่มขายบ่ถึง
ขายถูกแน่
ย่ำอันย่ำแรงมาก อัน ขายอันโลละร้อยห้าสิบพุ่น
โอ้แพงตัว
ย่ำแรงไปก้นเอาแหม
เออน้ำแรงโลละร้อยห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะ
หนึ่งบ่หมดแล้ว
อืม
มันตึงหน่อย ได้ใบตองกับอันนั้นแม่ว่าไปคนขึ้นรถ
อืม
เดี๋ยวแม่เอาบอกไม้กัน
หอยใส่ โอ้บรรจุหอยใส่ถุง ถุงละสี่สิบบ่
บ่ไปใส่จานขาย
โอ้ใส่
จานละเจ้า
ใส่จานขายจานละเศร้าเนาะ พี่น้องหอยเราใส่บรรจุใส่ถุงละ เอาไปวางใส่จานขายบัดนี้พี่น้อง
ต้มหม้อ
อืม
ลืม ปลา ปลาว่ามีตลาด
อืม
โอ้ปลาว่ามีแต่ ได้ห้าสิบบาทนี่
ห้าสิบบาทบัดนี้ อ๋อ เอาอย่างละนิดละน้อยผสมกันไปแล้วพี่น้อง เติมกันไป
พยายามปลาอยู่
อืม ย่างละนิดละน้อยผสมกันไปเด้
อืมได้ปลาไปขายว่าได้ปลาขายสามร้อย
อืม
ก็พยายาม ตัวแม่นใส่เสื้อผ้าใส่หนัง
อืม
ไปแห้งโหดบ่
ลุกแล้วบ่
บ่มันสุก ตอนไปกันไปแห้งโหด
น้องเพิ่นก็ต้มอีปูไปขายเนาะโอ้หนึ่งอีปูไปขายเนาะ ตัวนึง
หลานสิไปนั่นนี่สิเด่น คือบ่เอิ้นมัน
เนาะ ไปก็เอื้อนติล่ะเอื้อนมันเด้อ เลีย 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 เลียไปยังวะ มา ครับพี่น้องพ่อเด่นก็ว่าจะไปตลาดน้ำแม่เนาะพาไปเบิ่งว่าจะเอารถพ่อเด่นไปใส่พ่อเด่นพ่อเด่นไปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ตอนนี้ก็สิตี ก็สิตีห้าแล้วล่ะพี่น้องใกล้สิตีห้าแล้ว ใกล้กับใกล้กับขันแล้วเนาะ ตอนนี้ ชาวบ้านเพิ่นก็ทันได้ลุกจักคนเนาะพี่น้องเพิ่นก็นอน เงียบกันอยู่เนาะ บ่ทันมีไผลุกจักคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเข้าตีห้านี่ละ เรียนก็สิ ลุกบัดนี้พี่น้อง ไปตลาดน้ำคุณแม่เพิ่นลองเบิ่งเนาะ เป็นจังได ครับอันนี้ก็คือ บักพร้าวเพิ่นสิไปขายเนาะพี่น้องเนาะบ่รู้เพิ่นขายหน่วยเท่าใดเนาะ นี่ก็ใบตองที่เพิ่นสิเตรียมไปขายเนาะ เรื่องก็บ่รู้ว่าเพิ่นขายแบบใดเนาะเพิ่นก็สิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยังก็แม่
ที่นี่มาแล้วบ่
ยังบ่เพิ่นมา
เดี๋ยวแม่เฮ็ดอันน้ำ ป้อนให้กินน้ำเช้า
อืม นี่ก็คือของที่มันจะไปขายเนาะ เนาะ รีบมาเด่น
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อีพ่อเด้ ไปหน้าหรอบ่
พ่อไปหน้าพันมาอยู่
จาก อืมไปหน้า
เอารถยังไปเนี่ย
รถไปเด่นเลย
เอาไปรถใหญ่บ่
นี่ไปรถใหญ่พอเด่นมาอยู่นำเราก็ต้องไปรถใหญ่ตลอด
ไม่เดียวกับว่า คนของอยู่รถรถ มื้อนี้เขาบ่ได้ปลา กุ้งก็บ่ได้
อืม นี่คุณแม่เพิ่นเฮ็ดยากินเนาะพี่น้อง
เพราะว่าขายกุ้งในมือละพันแต่เราเก็บเงินเป็นโอ้ย
อ๋อ
แม่ให้เรา เราก็เก็บ
อืม ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ